โอ้โห เป็นภาพที่สวยงามมากครับ คนจับภาพอยู่นะฮะ เอามือลงครับ เราจะมีวิทยากรเดี่ยวก็คือผอ.เจนนะครับ สุดารัตน์ อะไร
สวัสดีนะคะกราบเรียนท่านนายกนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็เอ่อบรรดา อะไรนะหนุ่มน้อยสาวน้อยทุกท่านนะคะ
นะวันนี้แถวนี้โดนหมดครับ <laughs> ท่านจะต้องเล่นกีฬานะครับ แข่งกับ
และสมอง ขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีมาในวันนี้ ผู้สูงอายุ ถือว่าเป็นปูชนียบุคคลทางสังคม
นะครับ ดูมาจะสวยเป็นพิเศษในวันนี้นะครับ มีมือปืน
วันสุดท้ายที่ฉันหายใจ
มันต่างกันมากเลยนะครับว่าคือเริ่มมากับทำงานกับช่วยเทศบาลแก่มากเลยพออยู่ไปมีความสุขดูดิสวยขึ้นสาวขึ้นนะครับตบมือให้นิดนึงครับเนี่ยจริงๆผมดู ติดตามตลอดนะครับ
เพลียวลง <laughs> ทำงานแล้ววันนี้ก็มีภาระที่จะต้องไปส่งงานของกองทุนที่พนัสนิคมจริงๆช่วงเช้า แต่ว่าขอเขาว่าเดี๋ยวเสร็จภารกิจก่อนค่อยไปนะคะ ก็ขอบคุณนะคะทุกท่านที่สัมองค์กรจากชมรมผู้สูงอายุนะคะ ผู้นำสุขภาพ กริ้งหาใครนี่ก็ไม่ผิดหวังเลย ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับผมก็
สุขไม่ได้กับสิ่งเล็ก
หารและสมาชิกทุกท่าน ผู้นำชุมชนทุกองค์กรนะคะ ก็ วันนี้วันแห่งความรักนะคะ ทุกคนใส่สีแดง ผู้ใส่สีขาวนะคะ
ค่ะสีต้องมีสองส่วน เอ่อต่อมากลุ่มที่หนึ่งอีกหนึ่งนะคะก็คือ ห้า สาม สี่ ห้าสี่หนึ่ง
คุณพี่ครับมันตัว L หรือตัวตัว โอ
เอาจริงนะเมื่อกี้ทดลองคราวนี้เอาจริงนะคะอ้าวหนึ่งที่หนึ่งสองที่หนึ่งสามที่หนึ่งสี่ที่หนึ่งห้าที่หนึ่งครับสี่ที่หนึ่งสามที่หนึ่ง
น้องจ๋าน้องจ๋ามายืนนี่
หนึ่งที่หนึ่งได้แล้วนะ
เดี๋ยวให้ภาพน้องจ๋าเนี่ยน้องจ๋ามาบอกนิดพอเอาเจนเสียงเพราะเหลือเกินเสียงหวานเหลือเกินน้องจ๋าเอา
ตบใหม่อีกที ตบให้ดีตบให้ดัง อ่ะโอเคนะคะต่อไป
อ่าโอเคน้องจ๋าครับพอแล้วครับ
หนึ่ง อ่าอีกมือกำอีกมือแบนะอากำกับแบนะสอง สาม สี่ ห้า อ่าได้แล้วใช่ไหม อ้าวท่าที่สองนับเลขหนึ่งถึงห้านะคะ อ่าอย่างนี้นะคะ มือหนึ่งอย่างนี้อีกมือหนึ่งชี้ไปจะได้ช่วยลด